สวัสดีครับ ดรดิกานะครับ DT Hunter Channel ปีที่สอง episode สี่สิบแปด แล้วนะครับ เอาละ เรามาคุยกันต่อเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เรื่องของ disruptive technology ที่ ที่มันออกมา มันออกมา เรียกว่าป่วนโลก ป่วนในทุกๆด้าน ป่วนในทุกๆเรื่อง ทั้ง สิบสอง ด้านที่ผมพูดมาเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกๆเรื่องเนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นเฉพาะแค่คอของมัน เหมือนกับ เอ ไอ เงี้ย นะครับ หรือว่า ไอ ที ดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ย นะ เรื่องพวกนี้มัน มัน มันแทรกเข้าไปในทุกๆเรื่อง แทรกเข้าไปในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มนุษย์ทำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันไปอำนวยความสะดวก เมื่อมันไปทำให้ มนุษย์สุขสบายขึ้น เมื่อมันทำให้มนุษย์ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น นะครับ รวมถึงการเรียนรู้การทำงานการดำเนินธุรกิจรูปแบบต่างๆมันเปลี่ยนไปหมด มันเปลี่ยนชนิดที่เรียกว่า เรียกว่าถ้าพูดนั่นก็หน้ามือเป็นหลังเท้านะครับ เปลี่ยนแบบนั้นเลย แล้วก็คนที่เป็นคนยุคเก่าจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ตามโลกให้ทันเนี่ย ก็ตกยุค นะครับ คนบางคนยังคงย่ำอยู่กับที่ ยังคง ยังคงยึดติดอยู่กับ กับสิ่งเดิมๆ ซึ่งถ้าเรายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ โดยที่ไม่ก้าวให้ทันกับ disruptive technology ที่มันออกมาแล้วมันป่วนโลกไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ ถ้าเราไม่ยอมรับและไม่ปรับตัวตาม นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะตกยุค แล้วเราจะตกยุคอย่างเร็วมากด้วย นะครับ การที่เราตกยุคอย่างเร็วมากเนี่ย มันส่งผลอะไร มันส่งผลกับชีวิตเลยนะครับ ส่งผลกับชีวิตยังไง อย่างในปัจจุบันเนี่ย นะครับ ผม ผมเคยเจอคนที่ neglect ในเรื่องของระบบดิจิตอลเลย neglect ในเรื่องแม้แต่ระบบการเงินอย่าง neglect เนี่ยก็มี ก็คือปฏิเสธเลยนะครับ ในเรื่องของ ไม่เอาแอปธนาคาร ไม่เอาอะไรที่เป็น บัตรเครดิต ก็ไม่ทำ นะครับ แม้แต่แอปธนาคารไม่ใช้ และ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลไม่ยอมใช้ครับ นะมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ มีนะครับ คนที่ยังยังคงอยู่ในโลกเดิม และยังคงเหมือน เหมือนอยู่ในสุ่ม เป็นไก่ที่อยู่ในสุ่มที่ที่โดนครอบเอาไว้ นะครับ แล้วกลัวไปหมดทุกอย่าง กลัวโดนหลอก กลัวนู่น กลัวนี่ กลัว กลัวไปหมด นะครับ แน่นอนครับใน ในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมันมีทุกอย่างที่บวกและลบ บวกในทางที่ดี แน่นอนเร็วขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นประหยัดขึ้น นะครับ นะแทนที่จะต้องออกไปจ่ายตลาดก็ไม่ต้อง ก็ช็อปมันอยู่บ้านแทนที่จะออกไปศูนย์การค้าเสียน้ำมันเสียค่าข้าวเสียนู่นนี่นั่นไม่ มานั่งไถฟีดดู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 แล้วก็ช็อปมันในแอปที่เป็นแอปช้อปปิ้ง นะครับ เอาละแน่นอนมันมันมันเสี่ยงแหละเพราะว่ามันได้ทั้งของดีและของไม่ดีถูกไหม ของดีก็โอเคโอ้ดีไปเหมือนกับ เนี่ยผมสั่งผมสั่งเครื่องชาร์จ ที่เป็นเนี่ยอันเนี้ยนะครับมา สั่งจากใน ใน Lazada ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมเคยสั่ง อ่า portable hard disk จากในในเว็บต่างๆที่เป็นที่เป็นเว็บช้อปปิ้งเนี่ย ขนาดสองเทราไบต์บ้างห้าเทราไบต์บ้างสิบเทราไบต์บ้าง นะครับราคาถูก นะครับ สิ่งที่ได้คือ โอเคครับโดนหลอกหมดเลย ใช้ไม่ได้ เสียบเข้าเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้ นะครับ นะแต่พอมาปัจจุบันโอเคไอ้ตัวเนี้ยดี ตัวนี้ดีจริง นะครับคือใช้ได้จริงชาร์จแบบไร้สายได้จริงทุกอย่าง โอเคในราคาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นตอนนี้ มันก็มันก็เราก็ต้องปรับตัวไปกับเรื่องของ ราคาเหมือนกันของถูกและดีไม่มีในโลก นะครับของถูกและดีไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องไปเดินในตลาดก่อนเหมือนกันว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างไอ้ตัวชาร์จแบบไร้สายแบบเนี้ย นะครับตัวหนึ่งเนี่ย มันราคาประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วเราก็ไปดูในเว็บต่างๆ Shopee Lazada อะไรก็ดูไป ดูเสร็จปุ๊บ เราก็ดูที่ราคามันเหมาะสมจริงไม่ใช่ถูกจนเวอร์ บางคนชอบมักโอ้โหสั่งมาตัวหนึ่งนะครับราคาเป็น หลักร้อยอ่ะอืม แล้วเป็นไงครับ โดนหลอก ผมเคยหลงไปกับใน ใน Facebook นี่แหละที่มันมีโฆษณาขึ้นมานะครับวอกกี้ทอกกี้สองตัวราคาสองร้อยบาท นะครับเป็นวอกอ่าวอกกี้ทอกกี้ใช้ได้ห้ากิโลนู่นนี่นั่นโอ้ย โฆษณามาอย่างดิบอย่างดีผลที่ได้คือสั่งครับ นะเผลอแอปสั่งเลยสั่งปุ๊บมาเป็นวอกกี้ทอกกี้เด็กเล่นนะครับ เด็กเล่นเลยนะ เออ ของจีนแบบเด็กเล่นเลยอ่ะ นะ แต่ในรูปที่โฆษณามานี่มาอย่างเลิศเลย ในราคาที่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของเรา อยู่ที่การพิจารณาของตัวเรา นะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี ต้องยอมรับ ต้องศึกษา และต้องปรับตัว แน่นอนในทุกการเรียนรู้อ่ะ มันก็ต้องมีความผิดพลาด ไม่มีคนคนไหนหรอกครับที่แบบ ไม่เคยเดินแล้วล้ม หัดเดินแล้วล้ม มีไหม นะ เดินได้เลยนะครับ แหม เกิดมาปุ๊บเดินได้เลย หมอไม่วิ่งกระเจิงเลย หรือเกิดมาปุ๊บ สวัสดีคุณหมออย่างเงี้ย ตาย ให้ <laughs> ให้ด็อกเตอร์ โอ้โห ตายห่าเลย วิ่งกันกระจายเลย ถูกปะ มันไม่มีทุกอย่างมันต้องฝึกฝน ต้องเรียนรู้ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องมีความผิดพลาด และแน่นอนเมื่อเทคโนโลยีมันเกิด มันก็มีคนที่อยากขายอยากได้เงิน ทั้งทั้งที่ตัวเอง ตัวเราเองเนี่ย เพิ่งได้ของของสิ่งนั้นมา เพิ่งค้นของสิ่งนั้นเจอ เห็นไหม คิดได้ ลองทำตามใน อ่า ไปดูใน ใน YouTube นี่แหละนะ ดูปุ๊บ ปูเขาทำ อ่า เราลองทำตาม ลองทำตามดู โอ้ย ทำได้ ทำได้จริงๆ อ่า ทำได้จริงๆ พอทำได้ปุ๊บ โอ้ ดีใจ ดีใจ เริ่มดัดแปลงครับ ไม่ให้มันเหมือนเดิม แต่มันอยู่บนพื้นฐาน รูปร่างเหมือนเดิมแหละ หลักการเหมือนเดิมแหละ แต่อาจจะไปพลิกตรงนั้นนิด พลิกตรงนี้หน่อย แล้วก็มาบอกว่า ฉันทำ และนี่เป็นของฉัน ตัวกูของกูมาแล้วเห็นไหม นี่เป็นของฉัน ฉันคิด นั่นไง อะไรเกิดขึ้นครับ การพัฒนาทางเทคโนโลยี ต้องบอกก่อนนะครับ คนพัฒนาทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีทางด้านพลังงาน นะครับ หรือจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรม คนพัฒนาต้องเป็นวิศวกร เท่านั้น หรือจะเป็นช่าง ปวช อ่า ช่างฝีมือ ปวส อ่า ช่างที่มี เป็นทางเทคนิค อ่า หรือปริญญาตรีที่เป็นวิศวกร นะครับ ปริญญาโท ปริญญาเอกที่เป็นนักวิจัย เห็นไหม ถ้าเทียบระหว่าง ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก คุณคิดว่าถ้าเขาพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย ใครน่าเชื่อถือสุด แน่นอนนักวิจัยต้องทำ รีเสิร์ชและทำผลงานวิจัยออกมา อยู่ในระดับน่าเชื่อถือสูงสุดสุดนะ ใช่ป่ะ ถ้าเป็นช่างเทคนิคปวช เขาก็อาจจะก๊อปปี้ สิ่งที่เขาเจอออกมาได้ปวสอาจจะดัดแปลงสิ่งที่เขาก๊อปปี้ออกมาให้มันพลิกแพลงขึ้นไปอีกนิดนึงได้ เห็นไหม พอไป ปริญญาตรี ก็อาจจะใช้หลักวิศวะมาจับเพิ่มเติมทางเทคนิคเข้าไปได้เห็นหรือยัง เพราะฉะนั้นพอมันเพิ่มเติมขึ้นไปได้แต่ ปริญญาตรีก็เหมือนเป็ด รู้ทุกอย่างแต่รู้ไม่ลึก พอปริญญาโทรู้ลึกขึ้นพอปริญญาเอกรู้ลึกที่สุด ดังนั้น ผมกำลังจะบอกว่า ทุกๆเรื่องที่เป็นนวัตกรรมซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่เป็นนวัตกรรมที่จะออกมาป่วนโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นด้านสื่อด้านไอทีด้าน ด้านดิจิตอลด้านอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงทุกๆด้านด้านการแพทย์ด้านการขนส่งนะครับหรือว่าเป็นด้านอื่นๆ นะครับต่างๆ Internet of Things ต่างๆอะไรก็ว่าไป นะครับทุกอย่างทุกๆเรื่อง คนพัฒนาผมบอกว่าให้นักบัญชีไปพัฒนา แอปพลิเคชันเนี่ยได้ไหมครับ หรือว่าให้นักกฎหมายไปพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านพลังงาน ทำได้ไหมครับเอาคิดกันแบบนี้แหละคิดกันแบบเนื้อแท้คิดกันแบบไม่ต้องเอียงเลย นะครับ จบบัญชี จบนิติศาสตร์ แต่ไปพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีทางด้านพลังงานระดับที่เป็นพลังงานตัวที่สามของโลกอ่ะ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมล่ะ ใช่ไหม คำตอบชัดอยู่แล้วครับ คุณทำไม่ได้คุณก็ต้องแค่ มองคนอื่นแล้วก็เอาไปจ้างใครก็ได้ทำ ขึ้นมา แล้วก็บอกว่านี่เป็นของฉัน ตัวกูของกูก็มาแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนคิดจริงๆเนี่ยคือคนอื่น แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมา ซึ่งคอนเทนต์ของเขาอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ต้องการยอดคนดูหรือยอดคนมาไลค์เท่านั้น พอทำจริงๆอ่ะมันทำไม่ได้ทุกๆเรื่องเนี่ยมันมีสามมิติ มิติที่หนึ่งคือมิติของผู้วิจัยและพัฒนา ผู้วิจัยและพัฒนา Who is he? Who is him? ใครเขาคือใคร คนคนนั้นคือใคร ผมเคยเจอคนที่คิดเรื่องของ Free Energy เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ คนคิด Free Energy ดันจบบริหารธุรกิจ ผมถามว่าคุณคิดได้ไหม ไม่ได้ดูถูกไม่ได้บูลลี่นะครับ คุณคิดได้ไหมครับ คำตอบคือคิดได้ คุณอาจจะคิด concept แบบจินตนาการขึ้นมาได้ แต่พอเอา concept นั้นไปคุยกับวิศวกร หรือไปคุยกับอาจารย์ หรือไปคุยกับคนที่ทำแล้วเนี่ย คนที่มีพื้นฐานความรู้ด้านวิศวะเนี่ย เขาจะช่วยวิเคราะห์ให้คุณว่า เฮ้ย มันทำได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าเขาอยากได้เงิน เขาก็จะบอกว่าเขาทำได้ และเขาก็จะเริ่มดัดแปลงมันเป็นสไตล์ของเขา ไม่ได้เป็นสไตล์ที่คุณคิดเลย เพราะอะไร เพราะสิ่งที่คุณคิดอาจทำให้มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ แต่จะต้องมีคนมาต่อยอด ซึ่งคนต่อยอดความคิดนั้น ต้องเป็นวิศวกร เป็นช่างเทคนิค หรือเป็นผู้ที่มีความรู้พื้นฐานด้านวิศวะ ชัดไหม ใช่ไหมครับ นะพอทำได้แล้ว แน่นอนคุณก็บอก เฮ้ย นี่ไอเดียกู เฮ้ย ไอเดียฉัน จริงๆมันไม่ใช่มันถูกดัดแปลงไปแล้ว เห็นไหม แล้วยังไง ถ้าคุณออกเงินคุณก็บอกว่านี่ความคิดฉัน ทั้งๆที่จริงๆแล้ว การคลิกไอเดียนั้นนะ มันอาจจะมาจากการที่คุณไปคล่ำเคร่งดูคลิป YouTube หรือว่าไปดูนู่นดูนี่แล้วคุณก็ summary มันออกมาในหัว แล้วก็คิดว่าต้องทำแบบนี้แล้วมันจะทำได้ แต่ถามว่าคุณ get ไอเดียมันจากหัวคุณไหม ไม่ใช่ ใช่ไหม ขนาดผมเองผมเป็นวิศวกรพลังงาน ผมจบปริญญาเอกด้านพลังงาน เมื่อถึงตอนช่วงที่น้ำท่วมแล้วก็มานั่งคุยกัน และมีเด็กปริญญาเอกในแลบผม คลิกขึ้นมาในเรื่องของค่าน้ำมันของระบบเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันหมดเนี่ย คนต้องทิ้งบ้านตอนน้ำท่วม มันก็เลยทำให้ผมคลิก get research idea ขึ้นมาว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเราทำไงได้ไหมที่จะสามารถปั่นไฟหรือผลิตไฟได้ โดยไม่ต้องเติมน้ำมัน นั่นคือหัวข้อที่คลิกขึ้นมา พอคลิกเสร็จปุ๊บ ก็ต้องเริ่มไป search search ในเรื่องอะไร เรื่อง Free Energy ไงครับ ก็ไป search ในเรื่อง Free Energy นั่งดูคลิป Free Energy ต่างๆ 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 และพยายามที่จะ get ไอเดียมันเพื่อเอามาทำ ลูกศิษย์ผมตอนนั้นเนี่ย นั่งดูคลิปที่เกี่ยวกับ Free Energy ใน YouTube เนี่ย ดูเป็นเดือนๆเลยนะครับ ดูเป็นพันๆคลิปเลยนะ บางคลิปที่เขาทำเล็กๆ ที่เป็นคลิปที่ต้องการเรียกยอด มันทำตามเลยนะครับ ถึงขนาดทำตามเลยนะ เอาแผ่นซีดีมา เอาแม่เหล็กแปะ หมุน หมุนมามีไฟออกไหม ไม่มีไฟออก หรือมีไฟออก ถ้ามีไฟออกก็มาบอกอาจารย์ เพราะว่าผมจะอัปเดตกันทุกๆวันเสาร์ ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการไปสตาดี นะครับ โอ้อาจารย์ผมทำมาเพียบแล้ว สุดท้าย หลอกก็เยอะ จริงก็มี แต่ ก็ค่อยๆทำ ค่อยๆปรับแต่ง ด้วยความที่เป็น วิศวกร เพราะในแลบผมนี่วิศวกรหมด ในความที่ ทุกคนเป็นวิศวกร เมื่อลองทำตาม เขาสามารถที่จะแยกแยะ จุดที่เรียกว่าเป็นข้อด้อย จุดที่เป็นจุดอ่อน จุดที่เป็นจุดอับ จุดที่ทำให้ระบบนั้นมันไม่สามารถทำงานได้ และ พยายามปรับปรุงแก้ไข จนมันสามารถทำงานได้ เห็นไหมครับ แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ เขาใช้เวลาเกือบสองปีนะครับ ปีกว่าๆ เขาถึงได้ลงตัวมาที่ Electromagnetic Free Energy ตอนนั้น เห็นไหมครับ ตอนนั้นยังเรียก Electromagnetic Free Energy อยู่เลย ยังไม่ได้เรียกเป็น Electromagnetic Infinity Energy เลย เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าเป็นคนทั่วไป ชาวบ้าน ที่ไม่ได้ ไม่ได้มีพื้นฐานวิศวะ แล้วบอกว่าฉันทำได้ แล้วบอกว่าฉันเป็นคนคิด ฉันเป็นคนพัฒนา ผมบอกเลยนะครับ ความน่าเชื่อถือของคุณเนี่ย สูง สำหรับคนที่เป็น วิศวกร หรือว่าคนที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานวัตกรรมของเรา เป็นไปไม่ได้ Impossible ถ้าคุณบอกว่าคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ขึ้นมานะครับ โดยที่ คุณ จบทางด้าน นิติศาสตร์เนี่ย เฮ้ย แล้วยังไงอะ ความน่าเชื่อถืออยู่ไหนอะ แล้วไอ้โปรแกรมคุณนะ คุณจบนิติศาสตร์ คุณไม่ได้จบทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์ หรือคุณไม่ได้จบด้านไอที หรือคุณไม่ได้จบด้านสารสนเทศ หรือคุณไม่ได้จบด้าน Animation and Game แล้วคุณทำได้ไง นอกจากคุณบอกว่าเฮ้ยผมอะสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ มาตั้งแต่เด็กแล้วผมเล่นคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ห้าขวบแล้วผมก็นั่งทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างเดียว นะครับมาตลอดตั้งแต่เด็กผมมีรางวัลนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดแต่ไม่ได้เรียนด้านคอมพิวเตอร์ ระดับปริญญาตรีเนี่ยนะ คุณต้องมี portfolio ของคุณมาให้ดูใช่ไหมมันถึงจะเชื่อถือได้ ถูกไหมเพราะคุณไม่ ไม่มีอะไรที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่อง ไอ ที เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องระบบคอมพิวเตอร์ไม่มีเลยอ่ะ แล้วคุณบอกคุณทำอะไร แต่ถ้าคุณบอกว่าผมเป็น ผู้ลงทุน ที่ยอมลงทุนไปซื้อสิทธิบัตรตัวนี้ จากคนที่เป็นวิศวกรที่พัฒนา หรือเขียนสิทธิบัตรนี้ขึ้นแล้วมานั่งร่วมกันเป็นการให้ทุนในการทำแล้วพัฒนาขึ้นมาจนเป็นนวัตกรรมชิ้นนี้อันเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อได้ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนลงเอาเงินของคุณไปลงทุนซื้อสิ่งที่ วิศวกรหรือ คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ได้ที่ เกี่ยวข้องกับการพัฒนานวัตกรรม ต้องบอกนะครับเกี่ยวข้องกับการพัฒนานวัตกรรมนะไม่ใช่บอกว่า จบนิเทศแต่ดันมาทำ engineering เงี้ย ไม่ใช่ใช่ไหม ถูกไหม แต่ถ้าบอกจบนิเทศพัฒนาโปรแกรมแอนิเมชันอ่าการ์ตูนอ่าอย่างเงี้ย โอเค ยังโอเค จริงปะ สิ่งเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ ต้องมองต้องพิจารณาเหมือนกับที่เรากำลังจะพิจารณาราคาในการซื้อไอ้เจ้า ไอ้ตัว charger เนี่ยนะครับตัวชาร์จเนี่ย เหมือนกันเลย ไม่แตกต่าง การที่คุณจะพิจารณาในการที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวคุณมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นมากน้อยแค่ไหน แน่นอนทุกคนอยากมีเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็น disruptive technology เนี่ยอยู่กับตัว ถูกปะ เพราะถ้าคุณเป็นต้นคิดได้ โอ้โห สุดยอด ทุกๆเรื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องพลังงานนะ เอาล่าสุดเนี่ยผมประชุม คุยกันในเรื่องของอการพัฒนา Academy ที่เกี่ยวกับเรื่องของเกม อ่า อ่า Academy เล่นเกมนี่ Micro Education นะครับเป็น Micro Education เลย นะครับพัฒนา Academy เพื่อเล่นเกมคนที่ ทำ Academy เล่นเกมอย่าดูถูกนะครับ นี่คือการประยุกต์ เข้ามา และสร้าง เรียกว่า ทรัพย์สินในแนวใหม่ นะครับโอเค ช่างมันแต่ ในส่วนของ อันเนี้ยมันจะเป็น disruptive technology ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกเหมือนกัน ในวงการธุรกิจที่ณปัจจุบันเนี่ยผมบอกว่าเด็กทุกคนชอบเล่นเกมอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่บางคน ยังเล่นเลยและการเล่นเกม เล่นเพื่อที่จะ เอาตัวเองขึ้นไปโชว์ อยู่ในตำแหน่งไฮเล้ง บางคนยอมทุ่มเป็นสิบสิบล้านเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่บน บน high rank บนบน Hall of Fame เนี่ย มีนะครับ มีนะ ต้องการให้ทุกคนที่ยิ่งคนมาเล่นเกมนี้เยอะเนี่ยใครที่มันอยู่สูงจุดสูงสุดได้ นะครับ สุดยอด จริงไหม เพราะทุกคนก็จะเห็นโอ้ยแล้วก็จะสงสัยไอ้หมอนี่มันใครวะ บนเกมเกมหนึ่งนะครับ Hall of Fame เนี่ยมีอยู่สิบสิบเจ็ดระดับ ไอ้หมอนี่ทุ่มเงินอัดเข้าไป แล้วขึ้นไปอยู่ในระดับที่ยี่สิบเอ็ด ถึงขนาดว่า คนพัฒนาเกมต้องพัฒนาเลเวลเนี่ยจากสิบเจ็ด up ขึ้นไปถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ่ะ เพราะมันเอาเงินอัดลงมาไง เห็นไหม นี่ก็กลายเป็นธุรกิจหน้าตาเฉยเลย เพราะฉะนั้น ในยุค disruptive technology อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วเงินที่อัดเข้ามาจนกระทั่ง ผู้พัฒนาเกมต้องพัฒนาเลเวลขึ้นไปจนถึงระดับยี่สิบสองไม่ใช่ล้านสองล้านนะครับระดับเป็นสิบล้าน คิดดูดิคุณเติมเงินเข้าเกมเป็นสิบล้านนะ แล้วเติมเข้าไปแล้วได้เลยไม่ได้เลยเลยได้แค่ตัวเองมีตัวการ์ตูนตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่บน Hall of Fame สูงสุดแล้วไม่มีใครมาล้มล้มมันได้ ทุกคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้จะต้องเห็นไอ้หมอเนี่ยแล้วก็จะต้องสงสัยไอ้หมอนี่มันใคร นี่คือความสะใจของของคนมีเงิน เท่านั้นเอง เรื่องทุกๆเรื่อง มันมีปัจจัยมันมีเหตุมันมีสิ่งที่จูงใจและมันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะทำได้ แต่ก็มีคนทำมีคนบ้าระห่ำพอที่จะทำ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องคิดวิเคราะห์แยกแยะสังเคราะห์มันให้ดีแล้วคุณจะเจอว่าเฮ้ย เรื่องนี้มัน ถ้าคุณทำได้ โคตรรวย ถ้าเรื่องนี้ถ้าคุณทำได้คุณจะ ฉีกทุกกฎ กติกามารยาทเลย เห็นไหม แต่ทั้งหมดต้องยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริง ความเป็นจริงหมายความว่าอะไร ถ้าคุณไม่เคลมว่าฉันคือคนทำ ฉันคือคนคิด ฉันคือคนพัฒนา ทั้งทั้งที่ตัวฉันเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสตร์นั้นเลย ผมบอกเลยความน่าเชื่อถือของคุณล่วงลงนรกไปเลย ถูกไหม แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันมีเงิน ฉันกล้าที่จะทุ่มเงินของฉันไปซื้อความคิด ซื้อเทคโนโลยี ซื้อสิทธิบัตร หรือแม้แต่ซื้อตัวของคนคิดที่เก่งๆเนี่ยมาอยู่กับฉัน แล้วให้เขาพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นตัวเนี้ยให้กับฉัน อันเนี้ยความเป็นตัวตนของฉันชัดเจน เหมือนกับคนที่กล้าทุ่มเงินระดับเป็นสิบล้านเข้าไปเพื่อเอาหน้าของตัวเองกับชื่อของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่ชื่อจริงด้วยนะ เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งนะ โผล่ขึ้นไปอยู่บน top สูงสุด top ของ top ของเกมอ่ะ ซึ่งทุกคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้แม่งเข้าไปที่เซิร์ฟนี้ต้องเจออ่ะ ขอแค่นี้ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยบางครั้งก็ลงทุนในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เอาสะใจ เอามีเหตุ ไม่ ไม่ต้องมีเหตุผล แต่ที่บางเรื่องที่เป็นเรื่องเทคโนโลยี ที่เป็นเรื่องของนั้น ไม่ได้ ต้องขอเห็น เอ่อ ตัวต้นแบบก่อน ต้องขอเห็น อ้าว ต้องขอเห็นนู่นเห็นนี่นะ ไม่ลงทุน อ้าว และไอ้คนที่คิดพัฒนาเนี่ย มัน มันคือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตรงนั้น เมื่อคุณไม่ ไม่กล้าที่จะทุ่มลงไป สุดท้ายเมื่อมีคนที่บ้าพอ และกล้าที่จะทุ่มลงมา กล้าที่จะจ่ายเงิน กล้าที่จะซื้อ กล้าที่จะเป็นนายทุนให้กับนักพัฒนานะได้พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาป่วนโลกเนี่ย นั่นคือคนที่มีวิสัยทัศน์ที่แท้จริง นั่นคือคนที่จะเปลี่ยนโลกได้อย่างแท้จริง เหมือนอีลอน มัสก์ที่ get idea ว่าฉันอยากทำรถไฟฟ้า และฉันก็จะทุ่มเททำรถไฟฟ้า และฉันก็จะต้องหาทุน และในที่สุดเขาก็ก้าวข้ามขึ้นมาสู่มนุษย์ที่รวยที่สุดในโลกได้ แต่ไม่ได้ใช้เวลาปีเดียว เพราะงั้นนี่ก็คือ เรื่องของ เจ้า disruptive technology และการได้มาซึ่ง นวัตกรรมใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับ disruptive technology โอเคครับ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วครับ พบกันใหม่ใน episode หน้า episode นี้ ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณครับ